ไปที่ข่าวต่อไปกันเลยดีกว่าไปเรื่องความสัมพันธ์ฉันสามีภรรยาระหว่างพลอยพลอยพรรณกับปีเตอร์คอปเดรันดัลถึงแม้ว่าตอนนี้เนี่ยยังคงคาราคาซังหาบทสรุปไม่ได้นะครับแต่ทั้งคู่ก็พยายามทำหน้าที่พ่อและแม่ให้ดีที่สุดครับ
หลังทำเอาหลายคนเซอร์ไพรส์เมื่อปรากฏภาพสามีตัวดีปีเตอร์คอปเดเรนดัลโผล่ไปร่วมงานวันเกิดลูกชายคนโตน้องแพนเตอร์ อายุครบ สาม ขวบแบบพร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่ลูก ทั้งที่มีปัญหาบ้านแตกคาราคาซังมานานกว่า สอง ปี โดยคุณแม่ใจแกร่งพลอยพลอยพรรณที่มาร่วมบันทึกเทปในรายการยิ่งศักดิ์ยิ่งแซ่บก็เปิดใจว่าเธอเป็นคนส่งไลน์ไปชวนพ่อของลูกเอง เพราะแม้จะต้องแยกทางกัน แต่ก็อยากทำหน้าที่พ่อและแม่ของลูกให้ดีที่สุดค่ะ
ส่งการ์ดไปให้เขาก็เขาก็ทราบอยู่แล้วแล้วก็แต่ว่าเขาอาจจะแบบเหมือนอาจจะรู้สึกเหมือนไม่ได้กลัวจะแบบมาแล้วก็รู้สึกไม่ไม่ค่อยเป็นตัวของตัวเองเท่าไหร่อะไรเงี้ยเขาคงอาจจะ concern เรื่องนี้เยอะแต่ว่าเขาก็มาให้อะค่ะก็เป็นเรื่องที่มันดีๆคือเขาตรงเวลามากนะคะแล้วก็กลับหลังจากตอนที่เราเป่าเค้กเสร็จก็คืออยู่ร่วมด้วยกันตลอดเวลาค่ะ
ความสัมพันธ์ ณ ตอนนี้พูดคุยกันยังไง
ก็พูดคุยในเรื่องที่มันที่มันควรจะคุยนะคะบางเรื่องที่มัน ที่มันสำคัญกับกับชีวิตลูกหรือว่าอะไรที่มันเกี่ยวกับการใช้ชีวิตประจำวันทุกวันเนี้ยเขาก็เขาก็จะเหมือนแบบรับฟังมากขึ้น
ส่วนการหย่าร้างสาวพลอยก็ตอบเพียงสั้นๆว่ายังไม่ได้มีการจรดปากกาเซ็นใบหย่าอย่างเป็นทางการ เพราะต่างฝ่ายต่างก็งานยุ่ง ถึงอย่างนั้นก็มีแนวโน้มพูดคุยตกลงกันได้ด้วยดีค่ะ โดยไม่ต้องพึ่งโรงพึ่งศาล ขณะที่ค่าเลี้ยงลูกตั้งแต่ปีเตอร์ออกจากบ้านไป สาวพลอยก็รูดซิปปากเงียบไม่ขอพูดถึงแต่อย่างใดค่ะ
เอาเป็นว่าคุณผู้ชมก็สามารถติดตามการเจาะลึกนะฮะชีวิตของพลอยพลอยพรรณได้นะครับในรายการยิ่งศักดิ์ยิ่งแซ่บนะครับออกอากาศในวันที่ สิบสอง เมษายนนะฮะ